สวัสดีทุกคนนะคะ และคลิปนี้อ้อยได้รวมแอปเงินกู้ถูกกฎหมาย อัปเดตประจำเดือนพฤศจิกาปี 2565 นี่ก็ใกล้สิ้นปีขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ เผื่อเพื่อนๆบางคนต้องการรีบร้อนใช้เงิน เพราะว่าใกล้เข้าปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้ว สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน วันนี้ช่องได้รวบรวมแอปเงินกู้ถูกกฎหมาย อัปเดตประจำเดือนพฤศจิกา ปัจจุบันเงินเฟ้อพุ่ง ราคาน้ำมันขึ้น ข้าวของแพง หลายคนอาจจะยังชักหน้าไม่ถึงหลัง ทำให้หลายครอบครัวต้องพึ่งพาสินเชื่อออนไลน์ หรือแอปเงินกู้ ซึ่งแหล่งเงินกู้นอกเหนือจากสถาบันการเงิน ยังมีผู้ให้สินเชื่อ ประเภทผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ที่สามารถเป็น choice ให้สำหรับเพื่อนๆที่เดือดร้อน เรื่องค่าใช้จ่าย และยังอนุมัติไว แพลตฟอร์มออนไลน์หรือแอปพลิเคชันที่สามารถยื่นกู้ได้แบบสบายใจ ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย วันนี้นะคะ อ้อยก็ได้รวบรวม 3 แอปพลิเคชัน ถูกกฎหมาย แต่ว่าไม่ใช่สถาบันการเงินนะ 1 เลย True Money Wallet เป็นผู้นำด้านบริการ Electronic Payment ชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้จับมือกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลอเนกประสงค์ KKP Cash Now บนแอปพลิเคชัน True Money Wallet ในอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 8.99% ต่อปี ระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุด 60 เดือน อนุมัติปั๊บรับเงินผ่านแอปทันที ที่สำคัญอนุมัติไวภายใน 1 วัน เริ่มต้นหมื่นละ 10 บาทต่อวัน แถมให้วงเงินสูงสุด 400,000 บาท แอปพลิเคชันที่ 2 Money Hub แอป Money Hub โดยบริษัท Money Hub Service จำกัด อยู่ในเครือบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ภายใต้กำกับธนาคารแห่งประเทศไทย ให้วงเงินสูงถึง 50,000 บาท ผ่อนสบายๆ สูงสุด 12 เดือน ดอกเบี้ย 33% ต่อปี หรือ 2.5% ต่อเดือน แบบลดต้นลดดอก สำหรับผู้ที่ต้องการกู้ สามารถกู้สินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน Money Hub ด้วยตัวเองได้ง่ายๆ กู้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน อนุมัติและโอนเงินให้อย่างรวดเร็ว เพียงมีรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาท ก็สามารถยื่นกู้ได้เลย 3. แอปป๋า เป็นแอปกู้เงินด่วน เป็นแอปพลิเคชันที่จะเป็นตัวกลางระหว่างผู้ที่ต้องการที่จะกู้เงิน และผู้ปล่อยกู้เงิน อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมต้องกู้ผ่านตัวกลาง ไม่กู้ผ่านผู้ปล่อยกู้โดยตรง นั่นก็เพราะว่าการกู้ผ่านแอป หรือกู้เงินออนไลน์ เราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่า ผู้ให้บริการปล่อยกู้นั้นเชื่อถือได้แค่ไหน แอปป๋าจึงเป็นตัวกลางในการตรวจสอบข้อมูลของผู้ปล่อยกู้ที่เชื่อถือได้มาไว้ในแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการกู้ สามารถกู้สินเชื่อผ่านแอปป๋าได้ด้วยตัวเองง่ายๆ โดยการยืนยันตัวตนและส่งหลักฐานที่ใช้ในการกู้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย รวมทั้งผลการอนุมัติขอสินเชื่อ ก็จะมีการแจ้งผ่านในตัวแอป เมื่อได้รับอนุมัติ ผู้กู้สามารถตรวจสอบสถานะของสินเชื่อ สั่งโอนเงินตรวจสอบประวัติย้อนหลัง ชำระเงินกู้ผ่าน QR Code และขอวงเงินเพิ่มผ่านแอปพลิเคชัน วงเงินในการกู้ยืม 1,000 บาท ถึง 5,000 บาท โดยจะอนุมัติผลภายใน 15 นาที หรือไม่เกิน 1 วัน สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้ง 3 แอปผ่านระบบ Android และ iOS ได้ เพียงแค่โหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ถ้าเพื่อนๆ คนไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม คอมเมนต์มาบอกอ้อยได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนที่เคยสมัครผ่านแล้ว ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสมัครต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ